อึดใจเดียว
โอเคได้เลยได้เลยมา
เราจะผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกันเราจะมอบความสุขให้แก่ทุกคนที่รักเราวันนี้
จ้าจ้า โอเคอ่ะนี่กี่นิ้ว
หนึ่งครับ
นี่กี่นิ้ว
สองครับ
ต้องการให้พี่ลดนิ้วไหน
ทั้งหมดเลย
อ๋อทั้งหมดเลยโอเค
อ่า ครับผมนะ
ได้พร้อมนะ
คุณนึกว่าคุณจะเล่นนี่กี่นิ้วนี่กี่นิ้วนี่กี่นิ้ว
โอเคพร้อมแล้วครับ
เก่าไปเหรอเออ
ดิวมาเลย
ดิวพร้อมนะครับเพลงอะไร
พร้อม
จ้า
ดีวันนี้อ่ะ
แล้วครับ เพลง
ต้องเข้าเพลงแบบบรรยากาศแบบแคมป์ๆอ่ะ
โอเค
อ๋อมาแคมป์เหรอ
คุณแบบว่ามันอ่ะแบบจังหวะอะคูสติกกีตาร์ต้องมาละ
อ่า
เออ
อืม พร้อม
ครับเพลงนี้มอบให้กับคนโสดทุกท่านอะไรเงี้ยครับป่ะสำหรับใครที่วันนี้ที่ยังไม่มีแฟน
ไม่
ไม่ใช่แคมป์เลยอ่ะไม่ใช่แคมป์เลยหนูร้องเพลงอะไรลูกวันนี้
เออไม่ได้
วันนี้ร้องเพลงในเรื่อง F4 ครับแต่ว่า
ค่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่เป็นเพลงของพวกเราสี่คนจะเป็นเพลงประกอบซีรีส์เรื่อง
อืม
F4 Thailand เหมือนกันก็คือโลกของฉันคือเธอครับ
โอ
เป็นเพล้ง
น่าน่าน่า
โอ้ยจำได้เลยใช่ไหมลองได้ใช่ไหม
ถูกอกถูกใจด้านล่าง
ถูกอกถูกใจทุกท่านที่มาวันนี้ คนท้องอย่าร้องค่ะกับเพลงนี้
พี่เป้า อันนี้พี่เป้า
มาถ้าพร้อมแล้วไปฟังโลกของฉันคือเธอจากดิวค่ะ
ครับ ให้นั่งอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับหรือดิวจะยืนก็ได้
โอ้โหชิวๆแล้ว
เชิญเลยยืนไหมยืนไหมล่ะ ปึ๊บแล้วก็เต้นสัก step หนึ่ง Come on ดิว
เธอได้ทำให้โลกของฉันไม่เหมือนเก่า
เย้
อีกต่อไป เธอได้ทำให้คนที่เฉยชากลับอ่อนไหวอย่างไม่เคย โลกใบเดิม